สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมชี้เป้ารถน่าใช้ 1 คันนะครับ ใครกำลังหารุ่นนี้นะครับ ลองชมกันดูได้เลย Honda CR-V นะครับ ตัวนี้ปี 2007 สภาพสมบูรณ์สวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Modulo จากโรงงานครับ เนียนๆมาเลยนะครับ บวกกับแต่งสีมาแล้วนะครับทำสีมาสวยงามมากๆนะครับ เป็นสีส้มมุกนะครับ เขาแจ้งมาแบบนี้ สีถ้าใส่มุกเข้าไปเนี่ยก็แพงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้ทรงนี้ไม่ต้องทำเองครับ คันนี้ครบเลยครับ 299,000 บาทนะครับ ใครสนใจไปทดลองขับเจรจาตรวจสอบรถ กันได้เลยนะครับ แบบนี้งามๆครับ ไม่ต้องทำเองครับล้อแต่งเต็มเลยครับ 18 นะครับ ภายในก็สวยงามมากๆและที่สำคัญนะครับ คันนี้ติด LPG มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มและก็ประหยัดนะครับ ดูซิเขาแต่งรถขนาดนี้เขายังใช้ LPG เลยเห็นไหมว่ามันดีมันมีประโยชน์นะครับ ลองชมดูก่อนได้เลย ถ้าชอบสนใจจริงๆ เน้นให้โทรเจรจาไปทดลองขับนะครับ สภาพภายในก็คืองามมากๆนะครับ เบาะคนนั่งปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังสีเบจโอ้โห มันงามมากๆเลยครับสว่างสวยใสแบบนี้ดูดีมากๆ ภายในเบาะข้างหลังนี่พับได้อยู่แล้วครับ เพราะเป็นรถอเนกประสงค์ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกกันได้หรือไม่สำหรับผมเห็นแล้วมันน่าสวยแล้วอาจจะเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางให้กับสมาชิกที่กำลังชื่นชอบรุ่นนี้นะครับ แต่งแบบนี้ก็ได้ครับ ลองชมดูได้สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ดูซะก่อนว่าสวยได้ขนาดไหน ใครชอบสนใจ ให้ไปดูตัวจริง ไปทดลองขับกันได้เลยนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าเพียงเท่านั้น มีรายละเอียดและเบอร์โทรนะครับ ติดต่อกันได้เลย หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน CR-V ขับนะครับ ตัวนี้ถ้าขับเข้าไปนะครับหล่อเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อคันละเป็นล้านก็ได้ครับ ได้ทรงนี้ไปงามแล้วครับ จัดแต่งไว้ให้เรียบร้อยสมบูรณ์สวยงามแล้ว ชมดูทดสอบขับ ท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครเล็งรุ่นนี้สวยครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่นะครับ สวยมากๆ เป็นแนวทางได้เลยนะครับ ออกแนวสปอร์ตแบบนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับสำหรับผมก็ทำหน้าที่ชี้เป้าชี้สภาพนะครับ ไม่สามารถการันตีเรื่องเครื่องยนต์อะไรได้นะครับ ถ้าใครสนใจต้องไปเช็คไปตรวจสอบสภาพด้วยตัวเองนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็จะมั่นใจว่ามันใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ เช็คระยะศูนย์ตลอด ก็ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครชอบสนใจ หาเอาไว้ใช้งานจัดได้จัดเลยนะครับ 299,000 บาทนะครับ เครื่อง 2.4 4 wheel นะครับ ลองชมดูได้ นี่นะครับ สภาพภายในก็น่านั่งน่านอนจริงๆเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านได้รถสวยๆไว้ใช้กันนะครับสำหรับผมจะหารถสวยๆมานำเสนอต่อไปนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกใจสมาชิกนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ